สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายเพ็ญมาเอาหน่อไม้ยามมื้อแลงเด้อ สิมาก่อแหนงหน่อยมันพี่น้อง มา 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 มาก่อหน่อไม้นำยายเพ็ญ ก่อเอาแหนงหน่อยมันพี่น้อง แหนงหน่อไม้ นี่พี่น้อง เอาแหนงส่ำนี่แหละ ไปเบิ่งกอใหม่อีกพี่น้อง พุ้นนะพี่น้อง กอนี่ พุ้นนะ ใส่ละ พุ้นนะ กอนี่ พุ้นนะ พี่น้อง พี่น้อง ใส่ละ นี่หกนะ เดี๋ยวไปสีเหลืองแม่นเบิดพี่น้อง เบิ่งยายเพ็ญสิพาก่อเอา ตั้งกันได้เลย อึ๊บ ยายเพ็ญสิพาก่อเอาพี่น้อง กอนี่ละหลายกว่าหมู่ หนึ่ง สอง อึ๊บ มากันเลย มาไหม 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 พี่จะกลางกอเนาะบัดนี้ เอายาก เอายากพี่น้อง แต่มันไม่ตก มาพี่น้อง อึ๊บ เอายาก เอายาก มันหก มันหกพี่น้อง มันหก พี่น้อง เป็นพี่น้อง มันเอายาก เอายาก เอายาก พี่น้อง มันจะปลายก็แดง แดง ลงมาให้บ่ล่ะ พี่น้อง บ่กอแฮงบ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็มันก็ล่ม ใส่ละ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งกอนี่บาดนี่ พุ่นนะ สางหลางอยู่พุ่นพี่น้อง อยู่เทิงๆ พุ่น พุ่นนะ เดี๋ยวเพิ่นสิกอเอา หน่อสั้นหน่อยาว หน่อเอ้ยหน่อสั้นหน่อยาว โอ๊ย คือใส่ละคือบ่เห็น โอ้ย ตกลงกลางกอ ตกลงกลางกอพี่น้อง เอาหม่องต่ำๆนี่ เอาหม่องต่ำๆนี่พี่น้องนี่ เอาหม่องต่ำๆ นี่นี่สองหน่อพี่น้องนี่ เบิ่งพี่น้องยายเพ็ญก่อลงมา ได้บ่ ได้บ่ อู้ พี่น้อง พี่น้อง เอาแต่พอได้ต้ม เอาแต่พอได้ต้มพี่น้อง เอาแต่พอได้ต้ม นี่แหละ เอาแต่พอได้ต้มพี่น้องนี่ หน่อไม้ก็เลย ยายเพ็ญก็สิฮ้อนใส่ถุงเมือต้มพี่น้อง ฮ้อนจั่งซี้ล่ะ นี่ล่ะพี่น้อง ยายเพ็ญก็สิมาฮ้อนเอาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เมือพอได้ต้มได้แกงเนาะ พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ยายเพ็ญด้วยจ้า สวัสดีจ้า